ที่
กรอบนอกนุ่มในไม่หวาน
ครับ ผมรุ่นแรกๆเลยผมชอบมากเลย
ขอบคุณมาก
รุ่นอนาคตใหม่ รุ่นก้าวไกล
ครับผม
อืม
เสียใจอยู่ครับทำไมเขามาทำอย่างนี้กับเรา
อืม
ผมคนรุ่นเก่าผมเสื้อแดงเก่าแต่ว่า
อืม
มันไม่ใช่แนวทางเราแล้วเดี๋ยวนี้เราคือคนนี้
โอ้ ขอบพระคุณมาก
คือพรรคประชาชน
ขอบคุณมากขอบคุณมากพรรคประชาชนโดยประชาชน
ครับผม ครับผมแล้วก็ไอ้
เพื่อประชาชน
ครับผมแล้วก็ไอ้โครงการต่างๆของรักษาเพราะว่าผมเป็นโรคไตอยู่
อ๋อ
ผมต้องฟอกวันเป็นวัน
อืม
แล้วก็ เบาหวานความดัน
โอเค
ครับผมชอบตรงนี้
ได้
ส่วนมาก
ต้องดูนโยบายสาธารณสุข
เบอร์ครับผมส่วนมากเบอร์อื่นมาก็มีแต่ว่าเอาเบอร์นั้นเบอร์นี้แต่ว่าไม่เคยบอกว่าคุณจะช่วยเหลืออะไรสำหรับเราเป็นคนผู้ป่วย
จะดูยังไง สูตรฟอกไตแบบไหน
ครับผมแต่ว่ามาวันนั้น ผมก็รออยู่
อ่า
ทีแรกว่า คุณจะมา
อ่า
ก็ไม่มาผมก็นั่งรออยู่นะ
อ๋อเหรอขอโทษขอโทษขอโทษ
ผมก็รอตรงนี้ครับเขามาประกาศอันนี้คิดว่าจะไม่มาเลยนะ
ขอโทษ เอามาแล้ว